โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมพี่ ONAMO นะครับแล้วก็น้อง
ธันวาครับ
วันนี้ก็เป็นการเปิดเรียนวันแรกของน้อง
ธันวาครับ
แล้วคนดูล่ะครับเปิดเทอมกันหรือยังใครเปิดเทอมแล้วคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเลิกเรียนกันหรือยังคอมเมนต์มานะวันนี้มีหมัดเข้ามาใหม่ กับแบบสกายวิงสกายไดอะไรนี่แหละนี่หมัดตอนนี้คนดู เนี่ย เราจะเอาหมัดนี้ไปลงแรงนะครับกับสกายไดผู้พิทักษ์รัตติการ อ่ะ คุณธันวาคุณคิดว่าเราจะเกียร์ไหมครับน้อง
ผมกดที่เดียวออก
ใช่เหรอเอาลองเลยเอาลองเลยเอา
อ่ะลองดูอันนี้นะอันนี้นะ
อันเดียวเลยเหรอออกเลยเหรอ
ใช่ใช่
โม
อ่ะพี่ลองกดดิ
ไอทันโมคือสูตรพี่ ONAMO เนี่ยมันมีสูตรนะครับ
อ่ะ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ผมกดไอ144ที่ออกเลย
เอาดิเอาดิ
เอาถ้ามันออก
ผมหน้าขาว
ยอมรับผมนะ
ถ้ามันออกผมหน้าขาว
โอเค ไอ้ทันอยากหน้าขาว ชิว ถ้าไม่ออก กดไลค์เลย หน้าขาวไหม เข้า
หมายถึงหมัดครับ
ฮะ
หมายถึงหมัดครับ
เอา ไม่ได้หมายถึงอันนี้หรอ
ใช่ครับ
โอ้มันโกงเว้ยคนดูมันโกง เป็นไงล่ะ
อุ้ย
เป็นไงล่ะขาดอีกแค่2อันเราจะได้หมัดแล้ว ให้ผมสอนให้เอาผมให้คุณสุดคุณก่อนเลย
อ่ะส่วนผมก็คือแบบให้เรากดมาที่หมัดย้ำๆแบบนี้นะครับ
อ่ะ
เราหมุนแบบนี้ เนี่ย ถ้าเรากดนี้มันจะได้โทเค็นกับหมัด ทำไมมันเกลือ
คือผมให้คุณอีกครั้งอะทำยังไงก็ได้คือคุณจะกดกี่ครั้งก็ได้มันได้แต่ห้ามเกิน5ครั้งอะผมว่ามันออกเลย
มา หนึ่งสองเนี่ยต้องโอ้ฮะต้องกดแบบตรงเพชรอะครับ
กดตรงเพชรมันจะออก ให้ผมไหม
อ่ะพี่ลองนะพี่ลอง
ผมจะบอกสูตรคนดูนะคือมันจะไม่ออกกันต่อเนื่องเว้ยไอ้โทเค็นอะไรเนี่ย คือมันต้องกดอัน3ก่อนเนี่ยกดอันนี้ก่อนคือกดอัน3ประมาณ3รอบ อ่ะ1ละ2
สูตรผมไม่ใช่แบบนี้ไง
3ผมเอา5รอบดีกว่า4 5อ่ะ ดูนะ กดอันนี้ออกเลย
จริงอ่ะ ออกหน้าขาว หมัดนะ
ไม่ถึงว่าออกอันนี้
อ่ะได้ออกโทเค็นก็ได้
หน้าขาวนะ
อ่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับว่าเทพโออ่ะสุ่มยังไง
มันต้องสูตรผมปะ
เอาสูตรคุณต้องท่องอะไรไหม
ต้องท่องว่า
หมดกี่เพชรแล้วคนดูคอมเมนต์บอกหน่อยนะมันกี่เพชรแล้วเนี่ย
ต้องท่องว่าหมัดจงออกหมัดออกแน่นอนให้เรามั่นใจอ่ะ
อ่ะไหน
ถ้าหมัดไม่ออกก็โทเค็นออกรอดู
เริ่มมีกลิ่นละเริ่มมีกลิ่นละเริ่มมีกลิ่นละ เริ่มมีกลิ่นละเริ่มมีกลิ่นละคนดู2 3 4 5อ่ะ ยังไงก็ออก ถ้าไม่ออกนะ เรียกโอสุนัขได้เลย
ได้ พี่โอสุนัข มันจะทำยังไงวะ เฮ้ยตู้อาจจะบั๊กไง กดเข้ามา
โอเค
มันออกแน่นอนเราดูพี่กดออก
โอ้เกมมันล็อกหรือเปล่าครับคุณดูคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
รีเกมได้ไหมอ่ะ
โอ้
รีเกมได้ไหม
อ่ะตาคุณละ
เรากดมานี้อึ๊บโอ้ยไม่ได้ยึบ เฮ้ย ออกแล้ว
ไม่ใช่ครับคุณดูครับเมื่อกี้ที่มันได้ เพราะ มันการันตีตรงนี้ครับ
อ๋อ
เกมแม่งหลอกเราเว้ย คือหมดไปกี่เพชรแล้วเนี่ยได้อะไรแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยมี36
ท่าอะไรเนี่ย
ท่าอะไรเนี่ยคุณดู
ตรงไหนอุ้ย
โอ้ เกม Free Fire หัดจะเห็นยังไปเนาะไปทัว อ่ะ เอาเลยตาคุณผมให้คุณสุ่มกันแต่จะได้เลยคุณธันวา
การันตีตรงนี้เนี่ยเรากด
มันอาจจะออกก่อนนี้ก็ได้นะครับ
มันเกมมันล็อกจริงๆเว้ย
โอ้โห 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 เออ ว่าไม่ใช่ละไม่ทัน โอ้มันการันตี
มันออกเว้ยมันล็อก
มันล็อกเว้ยทันมันล็อกเว้ย
เฮ้ย หมด4,000 เพชร
ฮะ
4,000 เพชร
หมด 4,000 เพชรเหรอครับคุณดู
เหมือนเขาเลยเขาบอกว่าได้ 4,000 เพชรอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
หมด 4,000 เพชรเหรอรับเลยนะรับเลยนะรับเลยนะ
รับเลย
เอาไปกดอีกทำไมอ่ะ โอ้ยหาขว กดรับไปนะ ว้าว แจ๋ว แจ๋ว เรียบร้อยสวมใส่เลย แล้วเราจะสกายวิ่งอีกนะเอ้ยสกายได
9 เพชร9 เพชรออกพี่
ล่าจะดวงดีได้เนี่ย
เอาผมกด9เพชรออกนะ
อ่ะ ธันวาบอกว่าธันวาจะกด9เพชรออกนะครับ
พี่มันบอกว่าตู้การันตีพรีเมียม9เพชรถ้าเรากดตรงนี้นี่
การันตีพรีเมียม9เพชร
เฮ้ย
อุ้ย ทันมันน่าจะล็อกกับทัน เฮ้ย
มันแปลกครับพี่
แปลกแล้วนะ
หนึ่งครั้ง
โอ้ยากว่ะ น่าจะเกลือว่ะคนดู โอ้โหเลยทัน เฮ้ย โอ้ไม่เลยไปวะ ดวงดี โอ้โหดวงดีว่ะ เราดวงดีนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวในเกมนะครับว่าหมัดจะเท่แค่ไหนหรือว่าชุดสกายไดจะเท่แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับท่านผู้ชมไปกันเลยโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูดิครับสกายไดอย่างเท่ โอ้โห คนลงเมืองพีคอย่างเยอะอ่ะ
ผมรู้
เราจะไหวไหมเนี่ยใครคิดว่าไหวกดไลค์นะครับทันวันเราไหวไหม
ไหวครับ
โอ้โคตรเท่อะดูดิสกายไดแบบกลางปีกออกเหมือนมีล่มอ่ะ
พี่
เหมือนล่มชูชีพที่เป็นกลางปีกอะคนดู
มันไป
เดี๋ยวต้องเก็บของกันนะคนดูครับตอนนี้เราลงมาเก็บของกันก่อนนะ
พี่
เฮ้ยมันจะมาแล้วทันมันจะเข้ามาแล้ว
ผมนึกว่าผมได้ไฮไลท์เหรอพี่
เอาไหนก่อนทันเอาไหนก่อนทันเอาไหนอุ้ยนี่ไงทัน ดาว ทันหลังเข้าวะ
แล้วสองพี่
ทันสวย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  โอ้เยอะจัดคนดูเถื่อนจัดเถื่อนจัดเถื่อนจัด ขอซองใหม่หน่อย
โอ้ย
โอเคด้านหน้าเรามีนะทัน
มาแล้วพี่
ทันยาอยู่ด้านหน้าเรา เอาดิ นี่นะหลังต้นเสาหลังเสา ทันเจ็บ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 
เราเข้าไปด้านในก่อน
มันมีใครรอดวะ โดนระเบิด170 ทัน170
พี่มีตัวอยู่ข้างในพี่ไม่ช่วยหน่อย ในบ้านพี่ไม่ช่วยได้บ้าง
เขาไม่ดาวดาว ข้างในกี่ตัว
สองตัวพี่กับผมพี่เจ็บมากเจ็บโคตรมาก อะไรอ่ะ พี่
แป๊บนึงทันแป๊บนึงอย่าชุบ ดูเดือดมากดูเดือดมากเดือดมาก
Quadra kill.
โอเคเงียบละ เก็บของก่อน เดือดจังวะ
เดี๋ยวผมดูให้ ข้างบนมีตัว พี่ขอไปกด
กูดาวกันดู โอ้ยเยอะจังวะทันซ้ายมาทันซ้ายมา
พี่เข้ามาแล้วพี่
ปิดหลังก่อนปิดหลังก่อน ข้างหน้าเรามีตัวข้างหน้าเรามีตัวสองตัวเลยเสียงเท้าสองตัวเลย เดี๋ยวเจอหมัดเราเลยเดี๋ยวเจอหมัดเราเลยพวกเนี้ย อ้าว มาทันมาแล้วมาแล้ว ดาววะ
เอาพี่
ศพระเบิดใครวะ
ยืนวัดเลย
โอ้เยอะชิบหายเลยคนดู
บนหลังคามีอีกนะ
โอเค พันยากันน้องพันยากัน ตอนนี้เมืองพลิกเดือดมากครับท่านผู้ชม นี่ไงหัวแตกขึ้นไปทำไมจ๊ะ เดี๋ยวไคลอสไปดิ เดี๋ยวนี้ไม่เล่นไคลอสเชยนะคอนโดต้องเล่นไคลอสนะเดี๋ยวนะใช่ไหมทันวะ
เล่นพี่เรา
ตรงเองเท้าขึ้น อยู่ข้างบนทันมันอยู่ข้างบนอยู่ ดาว มีเหรอเกือบตุยอ่ะเจอไคลอสเข้าไปเมื่อกี้ รอก่อนนะ กำลังไปรอก่อน
Help me!
ไอ้ที่เป็นพี่
พี่โอมีดู
พี่ผมเดี๋ยวพี่
หัวแตก
เราผมอยู่เลยพี่
ไล่ทันมาเหรอ
มันมาแล้ว ตรงนั้นน่ะ
ไหน
เห็นไหม
อยู่ข้างหน้าเลยคนดู ผมจะอ้อมไปเอาเขานะครับ ดาวดาวดาวคนละตี้ทันคนละตี้
เจ็บแล้ว
เอาเลย
มันได้กอสีแล้วพี่
มันดีดหนีดีดตามดีดตาม
เจ็บแล้วคนเจ็บไอ้พี่หลังเข้าพี่
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเจ็บปะ
โอ้ยปิดมาได้
เฮ้ยตกตรงมันเลย
เอ้า
ดาว
วะ
ทันฝั่งเขาฝั่งนู้นไม่ทันฝั่งนู้นไม่ทันฝั่งนู้นมี
ระวังพี่ระวังตัวมันดีลงมาอีกนะ
จะดาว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 หมดเลยจะดาวหมดเลย
เอ้ยเอาเจ้า
อันนี้หลังล่างนิ่งเลยดาว
โอ้ยใครรอใครรอ
ทำทันยาก่อนไหม อุ้ยสามตัวเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยสามตัว หันเข้าเลยหันเล่นเลยหันเล่นเลยหันเล่นเลย
ใครรอใครรอ
หนีเขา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 หนีอุ้ยโดนระเบิดมาทัน
พี่ผมเข้าช้าไม่ได้มีใครรอ
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอก่อน คาร์ลมันแรง สามตัวปะ หลบไปแล้วหลบไปแล้วหลบหลังหินแล้ว
ไปหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เก็บ
โคตรเดือดอ่ะคนดูโคตรเดือดอ่ะ
โอ้ยกองหาย
หลังเข้าทันหลังทันหลังเข้าทันหลังเข้า
พี่กองหายพี่
ถอยมาหาพี่โอถอยมาหาพี่โอ ทันมีที่ดีดปะวะ
พี่ พี่ เอา
ทันขวามา ทันต้องขับรถหนีป่ะ
พี่มีที่ดีพี่ถอยหลังปะ
ทันต้องถอยทันต้องถอย
พี่ผมมีต้องดีอยู่พี่ พี่หนีดิ
เอาตัวหน้าก่อนเอาตัวหน้าก่อน ดาว
หายแล้วพี่ตั้งบอลปิดผมพี่
ไม่ทันไอ้ทันอ้อมพี่หน่อยอ้อมพี่ก่อนอ้อมก่อนอ้อมก่อน อ้อมเลยอ้อมเลยเยอะมากเยอะมาก
โคตรเยอะ
สวย เกาะหายแล้ว
เอ้ยอย่าจอดิ
ไอ้ทันเหยียบหัวเลยทันเหยียบหัวออกทันมีเลือดอ่ะ มันจะปาระเบิดทัน
เจ็บมากพี่
กำลังออกกำลังออก
พี่มันสามตัว
โอ้ คนละตี้5-6 ตัวเลย โอ้ อะไรเนี่ย โอเคท่านผู้ชมเกมนี้เราก็ลงสู่เมืองพริกเหมือนเดิมนะครับอุ้ยทันไม่ได้ปืนสวยแล้ว ยังไม่มีตัวข้ามพี่ ดาวพี่ดาวพี่ดาว
พูดเยอะ ไอ้ตาตุ่มเลยเว้ย แล้วสามพี่
ดาว ซ้ำ เยอะมากเยอะมากดูเยอะมากเดือดเดือดจัดเดือดจัดเมืองพริกอะไรมันเดือดแต่มันหลังเลิกเรียนเนี่ย หลังเลิกเรียนทำไมมันเดือดอย่างนี้วะ จะดาวนะพี่โอจะเจ็บมาก หมด ไปทัน
อ้าวตกพี่
ดาว
ไอพี่
ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม
ดาเมจ
เจ็บปะเจ็บปะเจ็บปะ
หายกองหาย ลง
สวย แจ๋ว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  คณะแม่งก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เจอตีมันมาทางตีมันมาสองตัว ดาวหนึ่ง
พี่บนเขาพี่ระวังบนเขาดิ
ดาวสองบนเขาดาว
เจ็บมากบนเขาเจ็บมาก
ขวามีตัวหนึ่งทันขวามีตัวหนึ่งตัวเหลืองขวามีตัวหนึ่ง
ลงมาแล้วพี่
โดนใบโดนใบ ดาวหัวแตก เด็กแรงเหรอเด็กแรงเหรอ
Page.
มาฟาร์มันสามไปเล่นเลย
เออ
มีบนเขามาอีกบนเขามาอีก โคโน่เจ็บมากทันโคโน่เจ็บมาก ดาวแตก
พี่ตีหนึ่งด้านล่างเลย บอกนะอยู่ด้านบน
ได้หนึ่งครับ บนมีปะ
มาแล้ว
ดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้วตรงที่ดาวหนึ่ง ยิงขวาหน่อยยิงขวาหน่อย
เก่งมาก
ไม่จะมาชุบกันหนึ่งว่ะ ดาวพี่ดาว
ขวามีตัวนึงนะ อยู่บ้าน
นะลงแล้ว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 หลังคา ดาว
เลือก
สวย ไปแล้วก็11กิโลนะรวมเหลือผู้เล่นอยู่ประมาณ9คน
เยอะเลย
ทันจะดาวทันจะดาวให้วอลก่อนให้วอลก่อน
พี่เยอะเลย เยอะปะ
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
ต้องพี่
ดาวสาม สวย
อุ้ย
ทันมาสวยทันมาสวย
ตัวเฮ้ยบนเท้าพี่
บนฟ้าสองตัว
เอาบล็อกมา
ดาวหนึ่ง
ดาวสอง
ดาวสอง
สวยสวย
มันชุบมันชุบมันชุบจ่อหน่อย
โอ้บ้าขึ้นไป
ดาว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  เหลือสองตัวก็ดูครับ เดือดจัดเดือดจัดเดือดจัด
เหลือสี่พี่
เหลือสี่ตัวตีหนึ่งป่ะเนี่ย หามันลงใหม่มันลงใหม่มันลงใหม่ทันมันลงใหม่นะทันเลย
ฟามาดิ
สวยหมดปะ นะผมมีตัว จอดเลยครับจอดเลยจอดเดียว ดาว
เพื่อน
ชุบเพื่อนได้อีกเหรอ ดาวอยู่ปะ ดาวอยู่ จอดมาคมมาคมมาคมมาฝั่งนั้นคมมา
ไม่บ้า
หัวแตก
ไป
เหลือตัวเดียว ไอ้ทันได้กี่คิว
9 คิว
ฮะ
9 คิว
ไปเอาไป10เลยทันคิวท้ายก็ดูผมได้16ละ ผมได้16คิวก็ดูโคตรเท่เลยอ่ะหมัดก็เท่นะ
ทำไม บอกว่า
เอาเน็ตพี่โอปิง เอา คนดูครับเน็ตปิง เอาเฮ้ยไอ้บอลหน่อยเอาเฮ้ย คือเกิดอะไรขึ้นกับเกม Free Fire เฮ้ย สวยเอายังไม่หมดทัน เอาหมดแล้ว โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับเกม Free Fire ปะเนี่ยอ๋อโอเคคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์ ติดตาม
กด
แชร์
กดติดตามอ่ะเป็นไงเรียนวันแรกบอกคนดูหน่อยไหมสนุกไหม
สนุกครับ
ได้ไปเจอใครไหม
เจอครับ
เจอใครอะครับ
เจอเพื่อนครับ
อ๋อนึกว่าเจอสาวนะครับคนดูก็ใคร เปิดเทอมแล้วก็ลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนบ๊ายบาย